คลิปนี้นะฮะมาพูดถึง พระครูปลัดธีระกันสักหน่อยนะครับ เมื่อวานผมได้ดูไลฟ์สดนะครับ หลวงพี่ท่านได้ไลฟ์กับพี่ท่านหนึ่ง นะครับ ก็ ดูแล้วดีใจนะครับ ถึงหลวงพี่จะถูกตำหนิเยอะแยะ แต่ผมดีใจในตัวหลวงพี่มากนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง อันแรกนะฮะ ตั้งแต่ผมพูดถึงท่านไปในคลิปล่าสุดนะครับ ผมดีใจนะที่เห็นท่านได้เปลี่ยนไปเป็นคนใหม่จริง ผมถือว่าสายตาผมยังโอเคในการมองคนอยู่นะครับ แล้วก็ตอนไลฟ์สดเนี่ยท่านถูกตำหนิติเตียนเยอะแยะมากมายนะฮะถูกใส่ยับเลยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่า อืม ท่านสุขุม นิ่ง ใจเย็น อาจจะมีอารมณ์กำลังจะขึ้นบ้างแต่ท่านสามารถข่มมันเอาไว้ได้ นะครับต่างจากตอนนั้นนะฮะที่ มีปัญหากับอาจารย์เบียร์ที่เข้าใจไม่ตรงกันนะฮะแต่ตอนนี้ หน้ามือหลังมือเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญที่ผมมองท่านและผมดีใจเนี่ยก็คือแววตาของท่านน่ะ ผมดูแล้วมันเป็นแววตาแบบ innocent อ่ะผมชอบมากเหมือนมอง คุณน้า ใจดีใจดีคนหนึ่งที่ดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรได้เลยจากความรู้สึกของผมโดยส่วนตัวเวลามองเห็นแววตาท่านนะ นะครับ ท่านทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ได้เยอะนะฮะที่ผมต้องชื่นชมในหลายๆกรณีเลยกรณีแรกนะฮะ ท่านไม่ตำหนิกลับบุคคลที่ตำหนิท่านอยู่หรือไม่ว่ากลับบุคคลที่ว่าอยู่เนี่ย อันนี้เรียกว่าไม่บริโภคร่วมนะครับ เขาสร้าง วจีกรรมที่ไม่ดีมาท่านไม่ได้สร้างวจีกรรมกลับไปและพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแบบนี้เรียกไม่บริโภคร่วมและบุคคลว่ากลับบุคคลผู้ว่าอยู่อันนี้ชื่อว่าเร็วกว่า นะครับท่านไม่ทำตัวให้เร็วกว่าเห็นไหม ท่านเยี่ยมนะครับผมยกมือไหว้หนึ่งครั้งก่อน อันที่สองนะครับท่านทำสัลเลขธรรมนะฮะเมื่อมีใครว่าท่านท่านก็ไม่ได้ว่าใครตอบ มีใครตำหนิท่านท่านไม่ได้ตำหนิกลับนะครับท่าน เรียกอะไรท่านเอาสิ่งที่ไม่ดีคนอื่นท่านมองและท่านเอากลับมาขูดเกลาตัวเอง นะครับอันนี้ผมก็ต้องขอชื่นชมในอีกกรณีผม ไหว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผม ไม่รู้หรอกนะฮะว่าต่อไปท่านจะเป็นยังไงเพราะว่าโลกนี้มันอนิจจังนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันมีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ในเมื่อวันนี้ท่านดีผมก็ต้องบอกว่าท่านดี ท่านเป็นพระที่สมควรน่าจะ กระทำควรแก่การกระทำอัญชลีก็ผมก็ต้องบอกว่าผมสามารถกระทำอัญชลีกับท่านได้โดยไม่ ตะขิดตะขวงอะไรในใจเลยตอนนี้ผมเต็มใจที่จะไหว้ท่านและมองเห็นท่านเป็นพระที่ดีรูปหนึ่งนะครับในปัจจุบัน ส่วนพี่อีกท่านหนึ่งผมก็ไม่ได้อยากตำหนินะครับ เอาเป็นว่าผมพูดข้อธรรมให้ฟังดีกว่าไม่ได้ตำหนิ พุทธเจ้าบอกว่าสัตตบุรุษหรือคนดีเนี่ย สามารถตำหนิคนอื่นได้ไม่ใช่เราต้องนิ่งเงียบตลอดเวลานะครับ แต่ว่าพุทธเจ้าบอกว่าเราต้องตำหนิบุคคลผู้ที่ควรตำหนิ นะครับโดยการอันควรตามความเป็นจริง แต่ในกรณีนี้ ผมว่าหลวงพี่ธีระไม่ได้สมควรจะเป็นผู้ถูกตำหนิ แล้วก็ ท่านทำโดยการอันไม่ควรเพราะว่าอันนี้มันเป็น ชุมชนออนไลน์มันเห็นกันทั่วหน้าถ้าท่านจะตำหนิ ท่านก็ควรไปตำหนิ กันลับหลังดีกว่าไม่ใช่ต้องมาทำให้คนอื่นอับอาย ถูกไหมถ้าท่านอยากจะตำหนิ แล้วก็ต่อมานะครับ ตำหนิโดยการอันควรก็ไม่ใช่ต้องตำหนิตามความเป็นจริงอีกนะที่พระพุทธเจ้าท่านบอก อันนี้จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ผมว่าไม่จริงถ้าเป็นส่วนใหญ่เกือบจะหมดนะครับ ก็ตำหนิอยู่นั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสัตตบุรุษเนี่ย เขาจะไม่ทำแบบนี้และสิ่งที่ตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ใช่สัตตบุรุษไม่ใช่คนดี ก็ควรจะเป็นคนที่ไม่ นะครับ คิดเอาเอง นะครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้เรื่องของธรรมหกอย่างนะครับที่เราควรจะละนะผมฝากไปถึงพี่ที่ไลฟ์สดกับพระครูธีระถ้าได้ยินอยู่นะครับหรือทุกคนก็ได้เพราะมีประโยชน์พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหกอย่างเนี่ย เราควรจะละถ้าเราอยากจะบรรลุเป็นอรหันต์ นะครับ ทำไมเราต้องเป็นอรหันต์นะฮะเราจะได้ไม่ต้องมาเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดมาเที่ยวแก่เจ็บตายมาเที่ยวทุกข์กับตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่นะมัน น่าเบื่อนะครับเพราะคนเราเนี่ยมันมีแต่ความ ผิดหวังมากกว่าสมหวังมีแต่ความเศร้ามากกว่าความสุข ถึงแม้มันจะเกิดดับด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้า เรายังเวียนว่ายตายเกิดแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากส่วนใหญ่เราจะไปอยู่สามคติข้างล่าง นะครับไม่เปรตวิสัยกำเนิดเดรัจฉานก็สัตว์นรก นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราทุกคนรวมถึงพี่ที่ไลฟ์สดกับพระครูปลัดธีระก็ต้องละมีหกอย่างหนึ่งมานะถือตัว สองโอมานะแกล้งลดตัวสามอติมานะยกตัว สี่อธิมานะถือตัวจัด ห้าถัมภะหัวดื้อหกอตินิปาตะสำคัญว่าเลวแต่ในกรณีแบบนี้น่าจะเป็นถือตัว ยกตัวถือตัวจัดหรือหัวดื้อ นะครับต้องละให้ได้นะครับ อย่ายึดติดในอัตตาตัวตนแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่านะครับ เราต้องฟังคนอื่นบ้างนะครับโดยเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับ อ่ะไม่พูดถึงอรหันต์ก็ได้มาขั้นต้นเลยโสดาบันพุทธเจ้าบอกว่าโสดาบันเนี่ยจะไม่ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก เราเนี่ยสามารถตำหนิติเตียนกันได้โดยธรรมโดยวินัย นะครับแล้วก็โดยการอันควรตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าอยากจะว่าใครก็ว่าว่าตอนไหนก็ได้จริงหรือไม่จริงอยากจะว่ามันปากไม่เอาอย่างนั้นเป็นการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก เป็นการตำหนิที่ไม่มีจิตใจอันเมตตานั้น ไม่เรียกว่าเป็นการตำหนินั้นเรียกว่าเป็นการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากนะครับโสดาบันต้องละสิ่งนี้ได้ ถ้าใครยังเที่ยวว่าเพื่อนแบบไม่อิงอรรถอิงธรรมไม่ตามกะโดยการอันควรตามความเป็นจริงก็ทิ่มแทงกันและกันโดยหอกคือปาก แล้วก็ในส่วนของอกุศลกรรมมาบทสิบข้อที่เจ็ดนะครับก็คือการพูดจาเพ้อเจ้อ เนี่ยการตำหนิพระครูปลัดธีระหรือหลวงพี่แบบเนี้ย ผมดูว่ามันคำพูดเพ้อเจ้อมันเป็นคำที่ไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัย ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เป็นการโปรย ประโยชน์ของวาจาทิ้งเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปพูดคำแบบนี้เป็นอกุศลกรรมนะถ้าพูดเล่นตามวงล่งวงเล่านี่บาปทั้งนั้นแหละใครว่าไม่บาปนะถูกไหมนะครับถึงมันจะไม่ได้อยู่ในศีลข้อห้าแต่มันก็ยังอยู่ในอกุศลกรรมบทสิบนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะมาแบ่งปันข้อธรรมให้หลวงพี่บ้างนะครับจริงๆถ้ามีโอกาสไลฟ์สดพร้อมกันถ้าว่างพร้อมกันก็ดีนะผมรู้สึกผมรักหลวงพี่มากเลยไม่รู้เป็นไรเห็นแววตาแล้วมันแบบปลื้มปิติใจยังไงไม่รู้มันดู innocent นะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะผมแค่มาแบ่งปันนะผมไม่ได้มาสอนนะครับผมเป็นฆราวาสมาสอนพระมันก็ดูน่าเกลียดนะฮะ ผมอยากจะบอกหลวงพี่อย่างนี้นะครับว่า หลวงพี่ไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะว่า พุทธเจ้าบอกว่า กรรมเนี่ยมันมีสามอย่างกรรมทางกายทางวาจาทางใจถูกไหมครับหลวงพี่ แล้วพุทธเจ้าท่านบอกว่ากรรมทาง ใจเนี่ยหนักที่สุดถ้าเทียบกับกายและวาจา ท่านตรัสคำนี้เอาไว้ถึงสามครั้งดังนั้น กรรมทางใจหนักที่สุดใครว่าหลวงพี่และหลวงพี่เครียดหลวงพี่ทุกข์ไม่พอใจไม่สบายใจเศร้าโศกเสียใจ รีบละความเพลินจากความคิดเอาจิตอยู่กับกายนะครับเพราะว่า ต้องใช้คำว่าอะไรสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป คนพูดพูดมาเดี๋ยวมันก็หยุดพูดนะฮะความคิดที่เราปรุงแต่งกับคำพูดไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวเราก็ต้องเลิกปรุงแต่งแล้วเราก็เอาจิตไปจับอยู่กับอย่างอื่นเพราะว่า จิตมันเป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้ รวดเร็วนะครับแม้จะอุปมาก็ไม่ใช่อุปมาได้ง่ายนะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้ แล้วก็ดูตัวอย่างอย่างพระพุทธเจ้านะฮะท่านมีบุญบารมีมากที่สุดในโลกธาตุ ยังมีคนมากมายมาติเตียนด่าทอด่าว่านะฮะกันไม่ขาดสายเลยนะฮะ เป็นพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นสมัยนั้นเดรัจฉีปริพาชกนะที่ไม่ชอบท่านนะฮะเพราะว่า ความจริงที่ท่านออกมาเปิดเผยเนี่ยมันทำให้ ความเชื่ออื่นเนี่ยถูกกลบเกลื่อนหายไปเลยเหมือนกับแสงจันทร์กับแสงหิ่งห้อยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นช่วงขาลงของมนุษย์นะฮะขาลงหมายความว่าเป็นช่วงที่ศีลธรรมในหมู่มนุษย์เนี่ยจะลดลง จนถึงขีดสุดนะฮะพูดง่ายๆก็คือคนเลวมากขึ้น คนดีน้อยลงนะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงขาลงของมนุษย์ดังนั้นหลวงพี่ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าเวลาไลฟ์สดมีคนอยากจะมาพูดคุย โอกาสที่หลวงพี่จะได้เจอคนดีมันน้อยผมบอกเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่าหลวงพี่ต้องทำใจไว้ล่วงหน้านะครับ ก็อย่าไปคิดมาก แล้วก็ สิ่งสามอย่างที่ยากที่สุด ในโลกนะฮะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้มีอยู่สามอย่างหนึ่ง การบังเกิดขึ้นของอรหันตสัมมาสัมพุทธะหรือการ ที่พระเจ้าจะมาประสูติยากมากนะครับโลกธาตุหนึ่งมีคนเดียวนะครับต่อมาการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ในการที่เราได้เกิดเป็นคนยากมาก เพราะอย่างที่พระเจ้าท่านบอกว่า คนทั้ง โลกเนี่ยเปรียบเหมือนดินบนมหาปฐพีแต่คนที่ตายแล้วเนี่ย ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือได้กลับมาเป็นเทวดาเนี่ยมีเท่าเศษดินปลายเล็บ ส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่สามคติข้างล่างนะฮะไม่ เปรตวิสัยกำเนิดเดรัจฉานก็สัตว์นรกนะฮะดังนั้นเนี่ยเราต้องฉกฉวยความเป็นมนุษย์ให้ดีที่สุดนะครับในการเข้ามา มีความศรัทธาอย่างลงมั่นถึงที่สุดโดยส่วนเดียวหรือตถาคเตเอกันตาคโตอภิปสันโนใน พระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ทำตามคำสอนของพระองค์ให้ได้ดีที่สุดนะครับไม่ ไม่แบ่งปันศรัทธาที่เรามีให้คนอื่นอีกต้องขึ้นตรงต่อพระพุทธเจ้าและพระธรรมเท่านั้นนะครับ และข้อสามที่เกิดขึ้นได้ยากที่สุดในโลกอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือ การที่ศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก ยากมากดังนั้นไม่ต้องหวังว่าอ๋อมีอาจารย์เบียร์ขึ้นมา และก็คนอื่นๆอีกหลายๆคนที่เป็นทั้งฆราวาสทั้งภิกขุ ที่เขาสอนธรรมะต่อให้ดีแค่ไหน ศาสนาก็ไม่สามารถแผ่ไพศาลไปทั่วโลกได้มันยากมากขนาดพระเจ้าบังเกิดยังไม่สามารถทำได้เลย นะครับ และเราเนี่ยคนบ้านๆคนหนึ่งนะฮะผมคนบ้านๆคนหนึ่ง หลวงพี่ก็น่าจะ ดีกว่าผมหน่อยนะเพราะอยู่ในเพศฆราวาสนะครับ แต่เราก็ได้แค่ทำไปตามหน้าที่แต่คาดหวังอะไรไม่ได้นะฮะ และยิ่งเป็นช่วง ศีลธรรมในหมู่มนุษย์ต่ำลงอีกนะครับยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย นะครับแต่ก็ผม ขอเป็นกำลังใจให้หลวงพี่ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมดีใจมากนะครับแล้วก็ ยังคงขอย้ำอีกทีว่าผมชอบแววตาหลวงพี่มากมันดู innocent อ่ะผมดูแล้วผมรู้สึก บริสุทธิ์อ่ะแล้วน่าจะ ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับผมนะผมดูแล้วผมรู้สึกปลื้มมากนะครับ ขอให้หลวงพี่เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอ กราบหลวงพี่นะครับผมไม่ได้มาสอนนะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันข้อธรรมเฉยๆอยากให้หลวงพี่ไม่ต้องไปคิดมากอะไรกับ คนที่หลวงพี่จะต้องมาเจอนะฮะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเจอคนดี มีโอกาสแต่ยากนะครับ ก็ขอกราบลาหลวงพี่ไปตรงนี้นะครับขอบคุณครับ